รู้สึกว่าแถวนี้จะเกลือหมดนะฮะ เปิดมาก็ล้างไม่ดีแล้วคุณอิน เฮ้ย ได้แล้วหนึ่ง วิบวับหนึ่งวู้วู้วู้ วิบวับสุดยอดไปเลย เฮ้ย กองของคุณอิทธิฤทธิ์มีการ์ดแรมาหนึ่งใบนะครับ เลยคุณอิทธิฤทธิ์ ไหนการวิบวับผมใส่ซองก่อนนะครับ
โคตรเกลือ
เย็น
นี่คุริลินอ่ะ โงหัง แพ็คนี้น่าจะเกลือหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
ได้ไปไหนครับ
แพ็คคุริลินว่ะ
เฮ้ยได้วิบวับอีกใบเหรอ
เออ
นี่คือ1แพ็คหรือว่าสองแพ็ค
แพ็คหนึ่งยังเปิดไม่หมดเลย
ครับ พี่ต้าได้ใบวิบวับครับหมดแล้วพี่ต้ามือเฮงนะครับ
เปิดไม่หมดแล้วเนี่ย
ซองที่1ก่อนเลย พี่ตีไม่ชอบใช้กายพี่ตีชอบฉีก
14
ฮึบ เกลือออกมาแล้วละห่อแรก บอกแล้ว วงการนี้มันอยู่ยาก โอ้ย ลุ้นกัน
ยก
เกลืออีกแล้ว
ยัง
เพิ่งเจ็บตรงนี้นะครับคุณอีท ฮึบ เอาแล้ว ความเกลือมันเริ่มเล่นผมแล้วคุณอิด
เกียร์นี่
3ห่อแรกผ่านไปยังเกลือนะฮะ ผมจะหวังอะไรได้ไหม เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยการทอง โอ้ย เซลครับผมโอ้โห ไปหนึ่งพลาดไปสองไม่ลง ในการทอง เฮ้ยได้เซลนะฮะกูว่าแล้วกูต้องได้สัตว์ประหลาดแน่ๆฮีโร่กูไม่ได้เลย นะฮะเปิดไป4เจอการทองหนึ่งที่เหลือเกลือไหม ผมไม่ได้ แลนะฮะแต่ผมได้ การทอง เฮ้ย SSR ยังคงเป็นแค่ตำนานนะครับ SSR ยังคงเป็นแค่ตำนาน นะฮะผมจะใส่เซลล์ไว้ในซองแล้วนะฮะ เซลล์พลัง 80,000 อ๋อ นะพี่ตาแยกการทองมายังพี่ตา อาจจะเป็นเกลือแล้วนะครับที่เหลือเพราะว่าแกะได้ทองแล้วแต่มันก็อาจจะไม่อยู่ในความคาดหมายก็ได้นะฮะ โอ้ฟิเซอร์อีกแล้ว ทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้ ซองที่4นะครับเปิดไป3ซองแล้วเจอแต่เกลือนะฮะ ไปที่4เอ๊ะเหมือนเห็นอะไรแปลกๆนะ มันคือ ไอ้ วิบวับโงกุลฮู้ย เฮ้ยข้อมาหนึ่ง นี่นะครับ วิบวับวิบวับวิบวับ SSR ยังคงเป็นตำนานต่อไปนะครับผม